สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวไก่ชนทุกคนทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงไก่ใต้นะครับผมความนิยมชนไก่ของชาวใต้มีมาช้านานและเป็นที่นิยมแพร่หลายอย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีชุมพรนครศรีธรรมราชตรังพังงากระบี่พัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสยะลากล่าวได้ว่ามีการเลี้ยงการชนไก่แพร่หลายกระจัดกระจายออกไปแทบทุกชุมชนทุกพื้นที่ก็ว่าได้ไก่ชนภาคใต้มีกำเนิดมาจากไก่ป่าโดยตรงจึงมีขนาดลำตัวค่อนข้างเล็กน้ำหนักเบาถนัดในการใช้เดือยมากกว่าแข้งมีนิสัยดุร้ายมีเชิงหลายเชิงทั้งมุดมัดขี่กอดเอี้ยวตีหลอกตีหลบหลีกคล่องแคล่วมีความปราดเปรียวสูงซึ่งไก่ใต้ที่ถือว่าเป็นไก่ดีมักนิยมไก่แดงเป็นหลักเช่นสายพันธุ์ไก่นกกดแดงและทองแดงน้ำขนดีเป็นมันหน้าดุตาดุสนับปีกหนาปากแข้งเล็บเดือยจะต้องเป็นไก่ตัวเดียวกันคือมีสีเหมือนกันหมดถ้าดำก็ต้องดำทั้งหมดขาวก็ต้องขาวทั้งหมดแต่เนื่องจากความนิยมในการชนไก่ของภาคใต้นิยมปล่อยเดือยและเสริมเดือยเท่ากับเพิ่มอันตรายในการชนสูงยิ่งขึ้นและทำให้รู้ผลแพ้ชนะเร็วไก่ใต้จึงถูกพัฒนาให้มีเชิงชนในรูปแบบใช้เดือยเป็นหลักมีเพลงตีเข้าปีกตีตัวตีสวาบทุบหลังเป็นแนวเดียวกันเกือบทั้งหมดการชนไก่ทางภาคกลางพันเดือยจะต้องใช้เวลาค่อนข้างยาวนานในการตัดสินผลแพ้ชนะโดยกำหนดให้ชนกัน 8-12 อันแต่สำหรับไก่ชนภาคใต้ถ้าเป็นไก่แข้งจะชนกัน 6 อันอันละ 20 นาทีสำหรับไก่ปล่อยเดือยหรือเสริมเดือยจะชนกัน 4 อันอันละ 20 นาทีไก่เสริมเดือยจะถูกตัดเดือยออกจนหมดหรือเหลือไว้เพียงเล็กน้อยแล้วใช้สนับแข้งซึ่งเป็นแป้นโลหะสวมทับหลังแข้งที่สนับแข้งมีปุ่มสำหรับสวมเดือยเทียมเข้าไปมีความยาวไม่เกิน 5 เซนติเมตรเดือยเทียมและสนับแข้งจะมัดตรึงติดกับแข้งอย่างแนบแน่นซึ่งเดือยเทียมที่นิยมกันมากคือเขาเลียงผาหรือภาษาใต้เรียกว่าคูลำเนื่องจากมาเหลาทำเดือยมีคุณภาพดีมากเพราะมีความเหนียวแข็งไม่หักไม่บิ่นง่ายมีความลื่นไหลเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามผู้เลี้ยงและนักเล่นไก่ใต้มีคุณธรรมที่น่ายกย่องอยู่อย่างหนึ่งคือไก่ที่ชนแพ้กลับมาเขาจะไม่ทำลายหรือเอามากินแต่จะเอาไปปล่อยตามวัดให้หากินไปเรื่อยๆหรือถ้ามีคนมาขอก็ให้ไปเลี้ยงต่อห้ามทำลายชีวิตไก่และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไก่ชนใต้นะครับผมที่ได้มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเพียงคร่าวๆนะครับผมเพื่อนๆพี่น้องคนไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันคลิปต่อไป